สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวบิวคนบ้านป่า สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ สบายดี FC ทุกๆ ท่านเนาะ หรือว่าสิเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน หรือว่าทางต่างประเทศ สาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเด้อ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้องานยามดีเนาะ เพราะว่ามื้อนี้สาวบิวสิได้อันเจาะส้างพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ แต่สาวบิวก็กะเกียมไว้แล้วเป็นที่เนาะ ทางหลังก็สิเป็นอันกระพุ้ยน้ำที่ไปแก่เอาในหนองสระมาแหละพี่น้อง มาถ่าเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ มื้อนี้สาวบิวก็สิเจาะส้าง แต่บ่ได้ยามพี่น้อง บ่มีเครื่องยามเนาะ แต่ก็เพิ่นก็สิเจาะพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิมีน้ำหรือบ่มีน้ำ ก็มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำอยู่พื้นดินไผก็บ่ฮู้ดอกเนาะ ไผก็บ่เห็น ก็มื้อนี้ก็ถ่าเพิ่น เพิ่นยังบ่ได้มาพี่น้อง แต่สาวบิวก็กะเกียมน้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สี่กระพุ้ยพู้นเนาะ แต่มื้อนี้ก็ได้อาหารดีพี่น้อง เพราะว่ารถเหยียบเป็ดสาวบิวพี่น้อง เพราะว่าเหยียบเป็ดก็เหยียบเป็ดแม่ผักพี่น้อง เพราะว่ามื้อคืนนี้มีงานบุญเนาะ ใกล้ๆ บ้านสาวบิวนี่แหละพี่น้อง ก็บ่ไกลปานใดเนาะ ประมาณ 3-4 กิโลนี่ก็ฮอดบุญกันพี่น้อง วัยรุ่นเพิ่นไปบุญหั้นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็ดสาวบิวกับผักในฮ้านอันที่ว่าตอนหน้าเฮือนหั้นแหละพี่น้อง สงสัยมันโตนลงเลย รถก็เจ้ามามันก็เลยเหยียบแหละพี่น้อง ตอนนี้สาวนุ้ยเพิ่นกับน้องเพิ่นก็คั่วเป็ดอยู่พี่น้อง ได้อาหารดีเนาะ ได้ทั้งกินทั้งไข่มันพี่น้อง เพราะว่าไข่มันก็ประมาณ 7-8 หน่วยนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เขายังบ่ทันได้ต้มเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ยังคั่วเป็ดอยู่เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิต้มหรือว่าสิปิ้งเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นอยู่เฮือนไผอยู่ <laughs> ถ้าเพิ่นมาเจาะแล้วเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ ที่เจาะส้างบาดาลให้สาวบิวเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สาวจูเนียร์มาแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาคั่วเป็ดนำเอื้อยเพิ่น สาวบิวก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเจาะบ่อนใดเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นมาพู้นแหละเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเจาะถืกน้ำหรือบ่ ก็มาลุ้นนำกันพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกระพุ้ยน้ำที่เฮากะเกียมไว้ถ้าเพิ่นนะเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ สี่กระพุ้ยพี่น้อง กระพุ้ยก็บ่ได้แม่นกระพุ้ยสาวบิวดอกเนาะ ยืมเพิ่นมาแต่ละเฮือนพี่น้อง เฮือนละพุ้ยเนาะ น้ำก็บ่ได้งามดอกพี่น้อง เพราะว่าน้ำอัน น้ำหนองเนาะ สาวบิวไปเอาพู้นแหละ ทางออกเมือพู้นแหละเนาะ หลังจากที่พาพี่พาน้องถ้าเพิ่นก็สิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งเชฟนุ้ยเนาะ เพิ่นว่าสิต้มบ่เป็ดหรือว่าสิย่างพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งนำเพิ่นเลยเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเฮือนไผเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เชฟนุ้ยเพิ่นกำลังตำเครื่อง
สบายดี สวัสดีพี่น้อง
เชฟนุ้ยยังบ่ทันได้อาบน้ำพี่น้อง
น้ำบ่อาบ
น้ำบ่อาบพี่น้องเอ้ย
น้ำยังบ่ได้อาบเฮ็ดกินก่อนจังอาบน้ำเนาะ มันจังอันนะ มันจะบ่ได้อาบได้เถื่อ
นี่ได้อาหารดีเนาะมื้อนี้เป็ดเฮาพี่น้องสิต้มนะหรือสิหยังอันนี้
ปิ้ง
เพิ่นสิย่างพี่น้องเพิ่นสิปิ้งเป็นโตเนาะ อาหารเกิดแต่เช้าอีหลีเนาะมื้อนี้
เกิดเมื่อคืนนี้
เกิดเมื่อคืนนี้เนาะ
ได้กินวันนี้
ตอนนี้เพิ่นก็ยังตำเครื่องเทศที่สิเอือบมาแล้วเนาะพี่น้อง พุ่นแหละถ้าเบิ่งบาดเพิ่นสิลงไปปิ้งอยู่ลุ่มพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ปิ้งอยู่เทิงเนาะเพิ่นสิก่อกองไผ่ใหญ่ๆปิ้งอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย ถ้าพวกเจาะสางมาเนาะ นี่เพิ่นก็เอือบแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ลงมาอัน
เปลี่ยนเชฟใหม่
เปลี่ยนเชฟใหม่
เปลี่ยนเชฟใหม่เลย
หัวมันได้อ่ะเพิ่นนี่
เชฟเนี่ยมาเลยเด้อบัดนี้
หัวมันทำผิดเลยได้ลุงเออใช่แหละ
โอ้ยมันน่าสิตัดออก
ตัดในใดโอ้ยว่าซั่นแหละมันจัง
เพิ่นก่อกองไผ่บักใหญ่
ปิ้งปะโตส้มปิ้งปะโตแหละ
ว่ากับเชฟเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเค็มหรือจางพี่น้องก็ถ้าแบบมันสุกพุ่นแหละเนาะจึงมาอันซีมนำกัน
มันบ่แซ่บข่อย
ตอนนี้เพิ่นก็ทำการปิ้งเนาะพี่น้องผู้ รถก็ มาฮอดแล้วพี่น้องแต่ยังบ่ได้เข้ามาเนาะยังเคลียร์หนทางอยู่พี่น้อง
ผ้าไปใส่แล้วพี่
จักสิเค็มจักสินัวกันพุ่นแหละบาดมันสุกพุ่นแหละเนาะจึงมาซีมนำกันพี่น้อง
โอ้ยแซ่บแซ่บนัวอยู่แน่นอน
สงสัยยันเค็มอยู่เนาะตอนนี้รถก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องแต่ก็ลมพอดีเนาะหนทางก็ได้ เจ้าเก่าเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ได้ไปเจาะให้อยู่เมื่อนาแหละเนาะแต่สบิวก็ติดต่อเพิ่นคือเก่าพี่น้อง ราคาในการเจาะก็7,000พี่น้องเพราะว่าถ้าใส่ไดกระเจ้าก็8,000เนาะอันนี้เป็นสิเป็นไดเก่าสบิวก็ประมาณ7,000พี่น้อง เป็นเงินลาวก็ประมาณ1.8 ล้านประมาณพี่น้อง หลังจากที่รถทางสร้างเพิ่นกามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้เพิ่นกากะเกียมการสิทำการเจาะหั่นแหละเนาะ กระโตแคมหัวเลยพี่น้องมากกมากระทินสบิวเพิ่นก็พันออกเนาะเลือกงานเดียว แต่สบิวก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าสิเจาะจักแมตรพุ่นแหละเจาะจนว่า เห็นน้ำพุ่นแหละเนาะแต่จึงสิฮู้ว่าจักแมตรพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ยังกะเกียมอันสิเจาะหั่นแหละ เพิ่นก็เคยได้ไปเจาะอยู่เมื่อนาให้สบิวหั่นแหละพี่น้อง อันนี้สิเจาะใส่ไดก็สิแพงแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าไดก็มันสิเป็นไดเก่าของสบิวเองเนาะแต่ว่า เพิ่นบ่ได้ใส่ไดให้ก็ราคาหนึ่งพี่น้อง 7,000 ค่าใส่ไดค่ะ 8,000 ค่าไดเพิ่น แต่สิมีน้ำบ่มีน้ำก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกัน หลังจากที่เพิ่นกะเกียมแล้ว แล้วเพิ่นกะสิทำการเจาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเจาะอยู่เนาะ แต่ว่าสาวบิวก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าสิเจาะถืกน้ำอยู่บ่เนาะ น้ำที่สาวบิวไปแก่มาก็สิบ่พอเนาะพี่น้อง สาวบิวก็ต้องไปแก่อีก ประมาณเพิ่นว่า 10 ปลาย 11 กระถังพุ้นแหละพี่น้อง แต่สาวบิวแก่มาเมื่อวานนี่สี่กระถังหนึ่งพี่น้อง ต้องไปแก่อีกประมาณสองรอบ ก็มาถ้าลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าสิมีน้ำอยู่บ่เนาะ ว่าจักเม็ดจึงฮอดน้ำเนาะ กกอันหมากกะทินสาวบิวกะเพิ่นตัดออกเหลือง่าเดียวพี่น้อง ตอนนี้ปิ้งเป็ดเฮากะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันได้กินดอกเนาะ ถ้ามาพร้อมหน้าพร้อมตากันจั่งสิกินพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังพากันไปเวียกเบิดทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ยังแต่สาวบิวเนาะพี่น้อง ไกหันเพิ่นไปเวียกเพิ่นเบิดแล้ว สาวบิวก็ปิ้งเป็ดถ่าเพิ่นพู้นแหละ บาดเพิ่นมาพู้นแหละเนาะพี่น้อง มันสุกแล้ว แต่สาวบิวก็ยังบ่ทันได้กินเนาะ ถ้ากินพร้อมกันพี่น้อง ของกินกะพี่น้อง ปิ้งเป็ดตั้งแต่มื้อเช้านี่พู้นแหละ ยังบ่ได้พากันกินข้าวเช้าเนาะ จนบ่ายเลยพี่น้อง ตอนนี้กะถ่าเพิ่นเนาะ เจาะกะ แต่ยังบ่ฮู้ว่ามีน้ำหรือบ่พี่น้อง ต้องเป่าเบิ่งซะก่อนเนาะ แต่กะสุดเหล็กเบิดแหละ แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิมีน้ำหรือบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะ อาหารของเฮาก็มีเมนูเดียวพี่น้อง มีสองเมนู แจ่วหมากเผ็ดแน่เนาะ แล้วก็ปิ้งเป็ด ปุ้ย แมงวัน <laughs> พุงบินต่ำพี่น้อง นี่ก็ถ่าเพิ่นกินข้าวเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้กินเนาะ เพิ่นสิเป่าน้ำเบิ่งซะก่อนว่ามีน้ำอยู่บ่เนาะ ก็มาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะว่าสิมีน้ำอยู่บ่
โอ้โห
เพิ่นสิเป่าให้พี่น้อง
ปากแตกเมื่อมันเงียบมันจืดห่วย โอ้โห ได้บอก
รับช็อก
เพิ่นเจาะไป 42 เมตรพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิมีน้ำหรือบ่เนาะ ก็ถ้าลุ้นพร้อมกันเนาะว่าสิมีหรือบ่พี่น้อง 42 เมตรก็ลึกแล้วพี่น้อง
ก็จะเองเนี่ย มันคือเลย ปาด
บ่มีพอดีบ่
บ่มีขี้พอดีเลย
อ่ะ น้อย โทษหน่อย
ตอนนี้เพิ่นก็ใส่ท่อแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็มาลุ้นนำกันว่าสิมีน้ำอยู่เนาะ บัดนี้เพิ่นสิเป่าแล้ว เพิ่นก็สิติดจักร
ตัดไหม เร่งรถ เร่งรถ
นั่น ใส่หม้อ บ่มีน้ำพี่น้อง ใส่หม้ออยู่พี่น้อง สิมีอยู่บ่เนาะ มีให้แหน่กว่าเนาะ อันนี้พี่น้อง มีจบเจือเนาะพี่น้อง บ่ได้เสียเที่ยวเลย แฮงอีหลีพี่น้อง เพิ่นถังแบบบ่ได้ยามเนาะ แต่บางเฮือนเพิ่นยามซะก่อนได้พี่น้อง ยามประมาณมื้อหนึ่งหรือสองมื้อแหละเนาะ แต่เฮือนสาวบิวบ่ได้ยามพี่น้อง เพิ่นถังเลย กะมีน้ำจบเจือเนาะ โอ้ แฮงอีหลี 42 เมตรพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเค็มหรือจางเด้เนาะค่ะ ถ้าซิมนำกันพี่น้อง ถ้าซิมเบิ่งน้ำว่าสิเค็มหรือสิจางเนาะ เพิ่นว่ามันยังบ่แม่นพี่น้อง อันนี้น้ำมันสิเป็นน้ำที่อัน
เห็นบ่ เม็ดเหลืองๆ มา มาเม็ดเหลืองๆ
โอ้ เม็ดเหลืองๆ ก็รวยแล้วเนาะ
ยันผู้ทางสร้างก็จะหัวบันไดเลย
บ่เอาฮอดค่าทางสร้างพู้นแล้ว มันเป็นน้ำที่สาวบิวไปแก่มาพี่น้อง น้ำที่เพิ่นเจาะอะไรเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าบ่แม่นน้ำมันที่ว่าน้ำอยู่บาดาลนะ บ่แม่นเนาะพี่น้อง เพิ่นว่ามันยังบ่แม่น สาวบิวคิดว่ามันแม่นแหละพี่น้อง เพิ่นว่าน้ำที่เพิ่นเทลง หลังจากที่เพิ่นเป่าอันลมน้ำแล้วเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็มากินข้าวเนาะ บัดนี้ อาหารเที่ยงก็จนบ่าย 2 แล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังลงมือกินข้าวเนาะ สาวนุ้ย เชฟอันครัวเป็ดเฮาแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวแมงปอกำลังย่างมาพี่น้อง บ่ได้มาเฮ็ดเวียกแล้วเนาะพี่น้อง มากินปิ้งเป็ดนำ เพิ่นกำลังย่างมา ตอนนี้สาวแมงปอมาฮอดแล้วพี่น้อง เพิ่นหาทางเข้า เพิ่นนั่งใกล้ผู้บ่าว
ผู้บ่าวเลย
บ่มีดอก เมียเราบ่ได้แค้นก้นมา
แม่นความเจ้าเว้ย เอาบ่ได้เอา
เมียมีปาร์ตี้โว้ย
เอาบ่ได้เอาเมียเราแล้วเอาผัวเรา
โอ้ยตำจังเด้
ว่าดอกขนาดมันก็นั่งเพื่อน
พากันกินเลยเนาะพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ ลืมสบายดี
สบายดีใหม่ใช่ไหม
เพิ่
สบายดี
นย่านบ่ได้กินปิ้งเป็ดจะบ่ได้สบายดีพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วสบิวก็ไปซื้อไดมาเนาะพี่น้องใส่ไดจรวดจรวดหรือจิรวด
เร็วเราเร็วนะ อันนี้แหละไอโซโล่นะ
ไอโซโล จรวดวะ อันนี้สิไดสิจุ่มลงน้ำเลยพี่น้องเดี๋ยวสบิวสิไปเบิ่งไดที่ไดเก่าสบิวเนาะมันบ่คือกันพี่น้อง
เอาเนี่ยเอา ต่อ
อันนี้ได บ่คือกันเนาะพี่น้องตัวนี้สิอยู่เทิงเนาะอันนี้สิเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าไดจรวดก็คืออันคือลูกปืนนี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่นสิจุ่มลงน้ำเลยเนาะเพิ่นว่า ตัวนั้นสิดีกว่าตัวนี้พี่น้อง ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิดีหรือบ่ดีกับผู้ใดบัดใดต่อๆไปผู้ใดเนาะจังสิฮู้เนาะ ตอนนี้ก็สิติดตั้งไดเลยพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็สิเอา ไดลงแล้วเนาะพี่น้อง
บังไพ่บังไพ่
มาไฟ
ปะ ลงไว้ร้ายเห็นว่าก็ดี
ลงไประเบิดอยู่ดิ
เห็นโบลาวฮ้อนนี่
โอ้ยห่อนห่อนกว่า
กูดึงไว้จ่อพี่ยัง
ใช้ไพ่กระจุ่มลงน้ำนะ
จับนี่
โอ้จุ่มลงน้ำเป็นเล็กมันใดอยู่ดุ่มเนาะ เออถึงระเบิดเลย
มานี่แม่ถอด
ยุ่งมันแม่ บอกบอดิปู้
จับที่ท้องกินนี่ โอ้ยมาเด้อควนเออ
คันมาปบปะเลย
เอิ้นควรมาแน่วะ
ผมมาปะปะได้
คันควัน สกอต
กอดยุสะ
ตอนนี้ก็ติดไดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่
มาเอาเชือกไพ่ ไพ่จอยลง
น้องก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยน้ำก็ออกแห้งอยู่เนาะ
หน้า มันมักช็อตเนี่ย
สำหรับคลิปที่เจาะส้างบาดาลก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง
หัวไปได้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ